สวัสดีครับ ilovetoday นะครับ วันนี้ดีที่สุด วันนี้ครับมีคำถามหนึ่งครับที่มีคนถามมาเยอะมากเลย ว่าทำไมเราถึงได้ผล MBTI ไม่ตรงกับที่เราเป็น หรือทำหลายหลายครั้งแต่กลับได้ผลไม่ตรงกัน คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับ ผมเองก็ไม่ได้เป็นคนเก่งอะไร เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเลย ในอดีตนะครับ ตัวผมเองเนี่ยผมเรียนจบจิตคลินิก และก็ทำงานเกี่ยวกับจิตบำบัด การให้คำปรึกษามา ที่ชอบเรื่องนี้ได้เรียนมาเรื่องนี้ ได้ทำ psycho test ได้พูดคุย ได้ให้คำปรึกษา ได้ทำ psychotherapy และผมคิดว่าเป็นจุดสำคัญ ก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่องอื่นต่อไป คือต้องทำความเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนว่า คือแบบสำรวจหรือแบบทดสอบอย่างเดียวไม่สามารถบอกความเป็นตัวเราทั้งหมดได้นะครับ คือแบบสำรวจทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็น guideline ให้กับชีวิตเราเท่านั้น ถ้าได้คุยกับผู้คนจริงๆแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่ามนุษย์เรามีมิติที่กว้างขวางมาก ลึกซึ้งมาก เพราะแบบทดสอบแบบสำรวจมีเยอะมากในโลก และแต่ละอันยืนบนทฤษฎีพื้นฐานที่แตกต่างกัน พร้อมแล้วมาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ข้อแรกเลยนะครับที่เราเจอบ่อยๆทำให้ผล test MBTI เนี่ยมันผิดเพี้ยนไปจากความเป็นเรา ข้อ 1 คือตอนที่ตอบคำถาม MBTI ทุกข้อจำเป็นต้องตอบจากค่าเฉลี่ย ความเป็นตัวเราทั้งชีวิต ไม่ใช่แค่ moment ตอนนี้เดี๋ยวนี้ ปัจจุบันนี้เท่านั้นต้องดูทั้งชีวิตนะครับ บางทีการทำงานการใช้ชีวิตการอยู่ในสังคม ปัจจุบันตอนนี้มันอาจจะทำให้เรามีความคิดที่คล้อยตามหรือเบี่ยงเบน เช่น บางทีตอนนี้เราศึกษาเรื่องเหตุและผลมากๆเลย เรารู้สึกอินกับมันมาก เราก็คิดว่าเราเนี่ยอาจจะเป็น thinker หรือถ้าเกิดเราสนใจเรื่องจิตใจมากๆ เราน่าจะเป็น feeler นะ ซึ่งมันไม่แน่ จริงๆ แล้วเนี่ยเราจะสนใจเรื่องอะไรก็ได้นะครับ แต่แก่นแท้อยู่ที่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเราเป็นใครกันแน่ กระทั่งเรื่องของภาวะอารมณ์ บางคนที่ผมเคยเจอนะครับ คือทำ test เนี้ยตอนที่มีภาวะซึมเศร้า ก็ทำให้ผล test นั้นแตกต่างออกไปก็มีนะครับ หรือการทำงานร่วมกับคนอื่นที่มีตรรกะมากๆ มันก็จะซึมซับหล่อหลอมให้เราเนี่ยโน้มเอียงไปทางฝั่ง thinking มากขึ้นก็เป็นไปได้ ดังนั้นเราต้องตระหนักว่าสิ่งที่เราตอบไปคือค่าเฉลี่ยของเราทั้งชีวิต ไม่ใช่ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของชีวิตแค่นั้น 2. บางครั้งเราทำ test แล้วเนี่ยเราอาจจะคุยเรื่องนี้กับคนอื่นๆมากเกินไป เพราะบางครั้งเราคุยกับคนอื่นที่เขามีความเข้าใจบริบทตรงนี้น้อยทำให้ยิ่งคุยยิ่งสับสน เพราะคนที่คุยกับเรานั้น เขาอาจจะมีมุมมองส่วนตัว มุมที่เขาไม่เข้าใจเราจริง ๆ หรืออาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการเข้าใจผู้อื่นจริง ๆ ซึ่งอาจจะยิ่งเพิ่มความสับสนในตัวเองนะครับ ดังนั้นคุณจำเป็นต้องทำแบบสำรวจอย่างซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆ จะดีกว่า และคุยกับคนที่คุณต้องแน่ใจจริงๆว่าจะไม่ทำให้คุณสับสนยิ่งไปกว่าเดิม ข้อ 3 ครับทำแบบสำรวจมามากเกินไป จนทฤษฎีมันตีกัน เพราะทุกแบบสำรวจแบบทดสอบต่างๆนะครับล้วนมีรากฐานมาจากต้นทฤษฎีที่แตกต่างกัน ยิ่งคนทั่วไปนะครับที่ไม่ได้รู้ลึกเกี่ยวกับทฤษฎีทางจิตวิทยา มันอาจจะเกิดการเชื่อมโยงกันไม่ได้ และมันก็ตีกัน กลายเป็นว่าเราอาจจะรู้หลายๆ อย่างหลาย ๆ ทฤษฎี แต่มันผิวเผินไม่หมด จนไม่สามารถเอาไปใช้ได้ 16 personality หรือ MBTI เนี่ยก็ไม่เหมือน Enneagram หรือนพลักษ์ซะทีเดียวนะครับ เพราะบางคำศัพท์เนี่ยมันอาจจะเหมือนกัน แต่การให้ความหมายของคำศัพท์นั้นมันอาจจะไม่เหมือนกันก็เป็นไปได้ ข้อ 4 นะครับ คือเรียนมามากอ้างอิงหลายทฤษฎีมากเกินไปจะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นี้นะครับ แต่อันเนี้ยหมายถึงว่าเราอ้างอิงกับหลายทฤษฎีจนพันพัวกันไปหมด เพราะทุกทฤษฎีอาจจะมาจากรากฐานเดียวกัน แต่คนออกแบบเทสก็มีมุมมองที่แตกต่างกันบ้าง ถ้าการเรียนแล้วไม่ลงลึก เรียนเยอะแต่ผิวๆไปหมด สิ่งนี้อันตรายยิ่งกว่า เพราะความไม่รู้จริงเนี่ยอาจจะอันตรายกว่าการที่เราไม่รู้อะไรเลย อย่าให้ยิ่งเรียนยิ่งสับสนนะครับ เพราะเวลาจะแก้ไขความเข้าใจใหม่นั้นยากกว่ามาก เหมือนถ้าเราต้องปรับปรุงบ้านเก่า ยากกว่าการสร้างบ้านใหม่เยอะเลย ซึ่งเรื่องจิตใจนั้นมันมองไม่เห็นมันจับต้องไม่ได้ การที่เราจะไปแก้ความเข้าใจแก้ปมตรงนั้น มันกลายเป็นว่ายิ่งยากเข้าไปอีก ซึ่งผมมองว่ารายละเอียดด้านจิตใจมันเยอะมาก ซึ่งตัวผมเอง ก็มองว่าผมยังต้องเรียนรู้เยอะเลย ยังมีอะไรที่ผมไม่รู้เยอะ และผมก็คิดว่าตัวผมคงเป็นนักเรียนแบบนี้ตลอดไป เราก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ข้อ 5 นะครับ คือเราอาจจะตอบคำถามไม่ตรงตามความเป็นจริง แต่ตอบในสิ่งที่เราอยากให้เป็น คือบางคนเนี่ยเข้าใจได้นะครับว่าอาจจะเผลอมองว่าบุคลิกนี้ดีกว่า บุคลิกนั้นด้อยกว่า บุคลิกนี้เท่กว่า อบอุ่นกว่า มีความเป็นผู้นำมากกว่า หรืออะไรก็ตามที่ชดเชยความรู้สึกภายในใจของเรา จุดสำคัญเลยนะครับ ไม่มีไทป์ไหนที่ดีที่สุด และไม่มีไทป์ไหนที่แย่ที่สุด ทุกไทป์ต่างมีจุดเด่น จุดรอง จุดอ่อน จุดแข็งไม่เหมือนกัน ทุกไทป์สามารถพัฒนาตัวเองไปถึงจุดที่ดีกว่า และทุกๆไทป์สามารถเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันได้ ไม่ได้จำกัดว่าคู่ไทป์ไหนต้องทำงานด้วยกัน ต้องแต่งงานกัน ต้องเป็นแฟนกัน ไม่มี ต่างคนต่างมีเอกลักษณ์ของตัวเอง อย่าตัดสินคุณค่าของแต่ละไทป์เช่น ดีกว่าเพราะหายากกว่ามีแค่ 1% ในโลกและเรารู้สึกภูมิใจเราอยากเป็นแบบนั้นเราก็ตอบให้มันโน้มเอียงไปทางนั้น แบบนั้นคืออคติที่ทำให้เราตอบไม่ตรงตามความเป็นจริงของเรา ผลเทสที่ดีจะต้องช่วยให้เราเป็นอิสระอย่างที่เรารู้สึกรักและเคารพตัวเองได้ โดยไม่ใช่การตีกรอบให้กับตัวเองทำแล้วต้องแจ่มใสไม่สับสนนะครับข้อ 6 บางทีคุณอาจจะปล่อยให้คนที่คิดลบกับคุณเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มาบอกว่าคุณเป็นคนยังไง บางครั้งนะครับ อาจจะเป็นแฟนเราเพื่อนเรา ญาติเรา คนที่ทำงานเรา หรือคนในเน็ตที่เขาไม่ได้เข้าใจคุณจริงๆ ก็อาจจะเผลอตัดสินคุณแบบผิดๆ มันก็ยิ่งทำให้คุณสับสนแล้วก็เจ็บปวดยิ่งขึ้น เพราะการวิเคราะห์คนนะครับไม่ยากเหมือนการช่วยเหลือคน หนำซ้ำวิเคราะห์แล้วก็ไม่ได้ช่วยเหลือ เหมือนเปิดปากแผลผ่าตัดแล้วเย็บแผลไม่เป็น เจอปมแล้วแต่แก้ปมนั้นไม่เป็นทำให้เกิดความเจ็บปวดทางด้านจิตใจมากขึ้นมาอีก แบบนั้นอย่าทำแต่เรานั่นแหละ เราอย่าปล่อยให้คนอื่นตีตราเรา ผมไม่ได้บอกให้คุณปิดหูปิดตานะฮะแต่อยากให้เลือกเปิดกับคนที่เข้าใจคุณจริงๆ คนที่ใกล้ชิดกับคุณจริงๆ คนที่รู้จักตัวตนคุณจริงๆ แล้วไม่ตัดสินยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น ไม่ว่าคุณจะได้ผลเทสไหนก็ตาม แบบนี้คือกระจกที่คุณน่าจะคุยด้วย จริงๆ การเรียนรู้ด้านจิตวิทยาหรือจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ แต่มันมีข้อควรระวังอันนึงอยู่ ก็คืออาจารย์ของผมนะครับ ทั้งทางโลกและทางธรรมเลย ท่านสอนเสมอว่าอย่าให้จิตวิทยากลายเป็นจับผิดวิทยา คือเราไม่ควรที่จะไปตัดสินคนอื่นจากความรู้ที่เรามี เราไปวิเคราะห์คนอื่นเพื่อประโยชน์ตัวเอง เช่น สนุกมันทำแล้วมันท้าทายดี หรือเราอยากเรียนรู้อะไรเงี้ย ผมมองว่าเรื่องของจิตใจคือการเคารพซึ่งกันและกัน ถ้าสมมุติว่าเขาไม่เปิดประตูให้เราเข้าไป เราก็ไม่ควรเข้า คืออาจารย์ของผมท่านสอนว่าเราจะใช้วิชานี้เพื่อช่วยเหลือคนอื่นอย่างเดียว ไม่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัว คือถ้าเกิดเขาให้เราช่วยเพื่อการแก้ไขช่วยเหลือ เยียวยาจิตใจ เข้าใจตัวเองแบบนี้เราจะใช้วิชาแบบนี้ เราจะใช้ทฤษฎี ใช้กำลังใจใช้มุมมองของเราทั้งหมดเพื่อช่วยเหลือเขา แต่ถ้าเกิดเขาไม่อนุญาตให้เราประเมินตัวเขา แม้แต่ความคิดเราก็ไม่ทำเลย เป็นจรรยาบรรณที่อยู่ในใจของผมตลอดกาลและตลอดไป ส่วนใครจะเป็นยังไงอันนี้ผมไม่สามารถก้าวล่วงนะครับ แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละท่าน หรือผมเคารพการตัดสินใจของทุกท่านเสมอนะครับ แต่ตัวผมเองผมจะยึดมั่นในคำสอนของครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนมา ให้ได้บุญไปด้วยกันนะครับ สาธุ มาถึงครึ่งทางแล้วนะ ข้อ 7 คือเรื่องนี้อาจจะเป็นขั้วตรงข้ามกับข้อเมื่อกี้นี้นะครับ คือบางทีคนข้างกายเราเนี่ยมีอิทธิพลต่อใจเรามากๆทำให้ผลเทสนั้นเปลี่ยนไปก็ได้ มีหลายเคสนะครับที่แต่เดิมตัวเองเป็นคนที่มีตรรกะคือ thinker แต่มีแฟนที่เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนกับผู้คนมากเป็น feeler จ๋าๆเลย และเขาก็รู้สึกดีกับการที่ได้มีแฟนแบบนี้เขารู้สึกรักคนนี้มาก มันก็เลยถ่ายโอนเลยมีการตอบข้อคำถามที่โน้มเอียงไปทางเป็น feeler มากกว่าตัวตนลึกๆของตัวเองจริงๆ ดังนั้นถ้าเกิดเรามีสติรู้ตัวและเราตอบคำถามตามที่เราเป็นจริงๆจากค่าเฉลี่ยทั้งชีวิตของเราบวกกับการได้คุยกับใครสักคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่พอจะสะท้อนเรื่องนี้ได้ หรือการทำ cognitive function อาจจะทำให้ตัวเราเห็นตัวเราเองมากขึ้น มีระบบการตรวจสอบที่มันชัดเจนแบบนี้ เราถึงจะค้นพบตัวเราจริงๆ ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเพราะใคร ต่อมานะครับ ข้อ 8 คือถ้าเกิดเราทำ MBTI แล้วตอบข้อมูลที่ตรงกลาง คืออยู่ตรงกลางอย่างเดียว ไม่เลือกตอบว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แต่ตอบตรงกลางๆ ก็ทำให้ผลผิดเพี้ยนได้ หรือใช้เวลาในการพินิจพิเคราะห์มากเกินไป กลัวว่าตอบแบบนี้แล้วจะไม่ดี ตอบนี้แล้วจะเป็นแบบที่เราไม่ชอบ หรืออาจจะไม่เข้าใจข้อคำถาม เข้าใจผิดแบบนี้ทำให้ผลเทสมันเปลี่ยนไปได้ข้อ 9 อันนี้อาจจะใช้คำหนักนิดนึงนะครับ ก็คือเราอาจจะกำลังเผชิญปัญหาสุขภาพจิตก็เป็นไปได้ เพราะปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยเหมือนเมฆหมอกที่บังความเข้าใจตัวเองอยู่ เช่นทำเทสในขณะที่เรามีภาวะซึมเศร้า ผลเทสก็มีโอกาสโน้มเอียงผิดพลาดไปได้สูงมากเลยครับ ข้อ 10 คือเราอาจจะมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ type แต่ละ type หรือคุณสมบัติบางอย่างใน type นั้น เช่น introvert กับ extrovert อันนี้เข้าใจผิดกันเยอะ หลายๆเคสที่รู้สึกว่าตัวเองประหม่าในการที่จะออกไปที่ชุมชน อายที่จะคุยกับคนหมู่มาก ประหม่าต่อหน้าคนเยอะๆ ก็บอกว่าตัวเองเป็น introvert ซึ่งมันไม่แน่ บางครั้งเราอาจจะเป็น extrovert นั่นแหละ แต่เราแค่ยังขาดทักษะที่จะสื่อสารกับคนหมู่มากก็เป็นไปได้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการออกสังคมแล้วต้องคุยกับคนหมู่มาก ต้องโน้มน้าวใจหรือพูดในที่ประชุมชนอย่างเงี้ย มันอาจจะมี social anxiety เพราะว่ามันต้องใช้ทักษะสูง ใช้พลังงานสูง ซึ่งมันเป็นคนละประเด็นกับ introvert กับ extrovert นะครับถ้าใครยังสงสัยในประเด็น introvert extrovert หรือปัจจัยด้านอื่นๆ แนะนำให้ดูคลิปนี้ปฐมบทนี้ก่อนนะครับ จะเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น ข้อ 11 หรือจริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะยังไม่เข้าใจตัวเองก็เป็นไปได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้อย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะเรื่องการตระหนักรู้ในตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันอาจจะต้องอาศัยเวลาและประสบการณ์ที่มากขึ้น บางครั้งอาจจะมีตัวอย่างแบบนี้ เช่น เราทำงานรูทีนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมทั้งปีเลย เราก็รู้สึกเบื่อกับมัน พอได้หยุดพักร้อนหลายๆวันไปเที่ยวโลกกว้าง เรารู้สึกว่าโหสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราชอบมากๆเลย มันน่าจะเป็นตัวตนของเรานะทำให้เราคิดว่าเราน่าจะเป็นคนที่ชอบเผชิญโลกกว้างก็เป็นไปได้ ซึ่งสิ่งนี้มันอาจจะไม่ใช่ซะทีเดียว แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราได้ลองทดลองอะไรอยู่เป็นระยะเวลานานๆหน่อยอย่างเงี้ยเราถึงจะได้เห็นว่าตัวตนจริงๆล่ะเรามีแนวโน้มน่าจะเป็นแบบไหน ดังนั้นอาจจะต้องให้เวลากับตัวเองในการค้นหาตัวเอง สิ่งนี้กำลังจะบอกกับเราว่าการค้นพบตัวเองต้องใช้เวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องสะท้อนออกมาจากชีวิตส่วนใหญ่ ถึงจะบอกได้ว่าเราเป็นใคร และข้อสุดท้ายครับ 12 หรือจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่เหมือนคนทั่วไป คือคนส่วนใหญ่ที่ทำเทสแล้วเนี่ยอาจจะมีท้ายที่เป๊ะกับเขาอย่างสนิทใจเลยนะ รู้สึกเลยว่าโหเนี่ยชัดเจนใช่ฉันแน่ๆ แต่กับคนส่วนน้อยอาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะไม่ได้เข้ากับบุคลิกไหนเป๊ะๆซะทีเดียว ยิ่งถ้าดูจากกราฟ คนพวกนี้อาจจะไม่ได้มีกราฟตัวไหนที่โด่งออกไปเป็นพิเศษ อาจจะอยู่กลางๆ ซึ่ง กลางๆเนี่ยอาจจะเกิดมาจากการไม่เข้าใจข้อคำถามไหมหรือถ้าจริงๆแล้วเขาเข้าใจข้อคำถามนะเขาตอบได้ตามความเป็นจริงทุกอย่างเลยเราอาจจะเป็นคนที่ balance มันก็ได้บางคนที่ผมคุยเนี่ยจริงๆอ่ะเราได้ I เป็น introvert แต่เราก็อาจจะเข้าสังคมได้มีความเป็น E อยู่ในตัวอยู่ที่บ้านก็มีความสุขออกไปข้างนอกก็ได้ดังนั้นเราก็ไม่รู้สึกทุกข์ใจอะไรก็เป็นไปได้ได้ S ก็จินตนาการได้หรือได้ N ก็สามารถทำผลลัพธ์ที่จับต้องได้เหมือนกันเป็น thinking ก็สามารถเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ผ่านตรรกะหรือได้ F ก็มีเหตุผลได้เหมือนกันไม่ใช่เน้นแต่ความรู้สึกอย่างเดียวบางครั้งได้ J แต่ชีวิตก็วุ่นวายได้นะหรือได้ P ก็สามารถจัดการกับชีวิตได้เหมือนกันซึ่งชีวิตจริงๆแล้วนั้นนะมันล้ำลึกลึกล้ำมากกว่าการกำหนดด้วยตัวอักษรนั้นอีกการทำแบบสำรวจต้องโฟกัสไปที่ความเป็นคน ไม่ใช่แค่ผล test อย่างเดียวเพราะแต่ละคนมีความแตกต่างกันมากในแต่ละ detail แม้ว่าบางคนได้ type เดียวกันวิธีคิดการตัดสินใจ ทุกๆอย่างจะมี detail ที่แตกต่างกันดังนั้นนะครับถ้าให้ง่ายสำหรับบุคคลทั่วๆไปเลยสามารถดูจากกราฟได้นะครับเพราะกราฟจะบอกค่าน้ำหนักในแต่ละ part ต่างๆหรือถ้าใครมีความรู้มากขึ้นสามารถดูจาก cognitive function ได้ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปที่ดูง่ายย่อยง่ายเอาไปใช้ได้จริงให้กับทุกคนด้วยครับหมดไปแล้วนะครับทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นยังไงบ้างครับได้คำตอบบ้างไหมถ้าเกิดทั้งหมดที่กล่าวมายังตอบคำถามคุณไม่ได้นะครับยินดีนะครับทักเข้ามาใน inbox ได้เลยเดี๋ยวผมช่วยค้นหาเป็นเพื่อนนะครับจุดสำคัญคือว่าการค้นหาตัวเองอย่ารีบร้อนเกินไปจงให้เวลากับตัวเองและที่สำคัญคือต้องสนุกมีความสุขกับการที่เราได้ค้นหาและพบเจอตัวเองระหว่างทางจงซื่อสัตย์กับตัวเองรักและเคารพความเป็นตัวเองและรักและเคารพทุก type ไม่ว่าจะเป็น type ไหนก็ตามถ้าเราเข้าใจเรื่องคนจริงๆเราจะเคารพความแตกต่างของแต่ละคน วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับขอให้มีความสุขในการพบเจอตัวเองนะครับใจใสๆไปด้วยกันวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย